างถวายนะครับ พี่น้อง ญาติโยมท่านสร้างถวายนะครับ คลิปผมยิ่งพี่น้องจะติดใจมากเลยนะครับอืม ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องทุกๆท่านทุก ๆ คนนะครับผมเห็นลูกมะพร้าวคิดว่าอะไรลูกมะพร้าวหล่น ก็ถือว่าแบบเรายิ่งเห็นของเก่าแก่ ก็ยิ่งอยากดูใช่ไหมยิ่งอยากดูใช่ไหมอืม พระองค์นั้นองค์นี้เก่าแก่อะไรประมาณนี้ยิ่งอยากดูบัวเวียนให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันหลายบทบาทเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ หลายบทบาทนะครับ เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมากนะครับ พี่น้องที่รับพี่น้องดูแล้ว ดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับ ดูของเก่าแก่แล้ว ไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับ พี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็เลยนะครับ พี่น้องและตอนนี้นะครับก็ผมก็มาถ่ายทำสถานที่ของวัดบัวเวียนให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันหลายบทบาทเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ หลายบทบาทนะครับ เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมากนะครับ พี่น้องที่ต่อต่อไปนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บัวเวียนให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันหลายบทบาทเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ หลายบทบาทนะครับ เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมากนะครับ พี่น้องที่เราก็ มาสืบสาว มาสืบสานแบบของเก่าๆให้พี่น้องได้ชมกัน ยิ่งพี่น้องแถวนี้นะครับ พี่น้องบ้านนี้พี่น้องแถวละแวกนี้ถ้าได้ดูบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไป อืมก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิครับพี่น้องดูแล้ว ดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับ ดูของเก่าแก่แล้ว ไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับ พี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็ครับพี่น้องดูแล้ว ดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับ ดูของเก่าแก่แล้ว ไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับ พี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็ต่อต่อไปนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไปอืมก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิครับพี่น้องดูแล้ว ดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับ ดูของเก่าแก่แล้ว ไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับ พี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็ต่อต่อไปนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บัวเวียนให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันหลายบทบาทเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ หลายบทบาทนะครับ เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมากนะครับ พี่น้องที่ ผมก็เติบโตจากวัดนี้เหมือนกันนะครับ พี่น้องวัดนี้ผมก็อยู่ประจำนะครับ กินข้าวกินปลาสมัยก่อนกินข้าววัดก็มากินข้าววัดประจำตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเราก็ มาสืบสาว มาสืบสานแบบของเก่าๆให้พี่น้องได้ชมกันยิ่งพี่น้องแถวนี้นะครับพี่น้องบ้านนี้พี่น้องแถวละแวกนี้ถ้าได้ดูครับพี่น้องดูแล้วดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับดูของเก่าแก่แล้วไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับพี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็วัดก็ปรึกษากันปลูกกุฏิให้หลวงพ่อใหม่แล้วก็ ปลูกบอกครับพี่น้องดูแล้วดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับดูของเก่าแก่แล้วไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับพี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็เลยนะครับพี่น้องและตอนนี้นะครับก็ผมก็มาถ่ายทำสถานที่ของวัดบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไป ก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไป ก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิเก่าแก่นี่พศอะไรเหรอต้องดูก่อนนะอันนี้พระอืมอันนี้พระสมเด็จวัดระฆังไม้นี่กี่เป็นเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วนะเนี่ยจะเป็นร้อยปีก็ ต่อต่อไปนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องเราก็ มาสืบสาว มาสืบสานแบบของเก่าๆให้พี่น้องได้ชมกันยิ่งพี่น้องแถวนี้นะครับพี่น้องบ้านนี้พี่น้องแถวละแวกนี้ถ้าได้ดูเยอะนะครับ ก็มะพร้าวหล่นจากต้นนะครับพี่น้อง ก็ ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปก็ถือว่าแบบเรายิ่งเห็นของเก่าแก่ก็ยิ่งอยากดูใช่ไหมยิ่งอยากดูใช่ไหมอืม พระองค์นั้นองค์นี้เก่าแก่อะไรประมาณนี้ยิ่งอยากดูบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไปอืมก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิ เห็นไหมพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละนะเลยนะครับพี่น้องและตอนนี้นะครับก็ผมก็มาถ่ายทำสถานที่ของวัด ก็มาถ่ายทำคลิปพี่น้องที่นี่ที่วัดบัวเวียนนะครับวัดบัวเวียนก็คือวัดครับพี่น้องดูแล้วดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับดูของเก่าแก่แล้วไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับพี่น้อง ผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็เราก็ มาสืบสาว มาสืบสานแบบของเก่าๆให้พี่น้องได้ชมกันยิ่งพี่น้องแถวนี้นะครับพี่น้องบ้านนี้พี่น้องแถวละแวกนี้ถ้าได้ดูข้างหน้าหมดเพราะว่ากุฏิข้างหน้านี่ มันเป็นกุฏิเล็กๆอยู่กุฏิละ กุฏิหลังหนึ่งก็อยู่ได้หนึ่งคนนะครับกุฏิเล็กๆแต่มีความสวยงามมากที่ญาติโยมเก่าแก่นี่พศอะไรเหรอต้องดูก่อนนะอันนี้พระอืมอันนี้พระสมเด็จวัดระฆังไม้นี่กี่เป็นเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วนะเนี่ยจะเป็นร้อยปีก็ เห็นไหมพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละนะบัวเวียนให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันหลายบทบาทเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับหลายบทบาทนะครับ เป็นสิ่งที่แบบน่าภาคภูมิใจมากนะครับพี่น้องที่รับพี่น้องดูแล้วดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับดูของเก่าแก่แล้วไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับพี่น้องผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็สร้างถวายนะครับพี่น้อง ญาติโยมท่านสร้างถวายนะครับ ก็ผมก็ มาในอันนี้อันนี้นะกุฏินี้ก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านก็อยู่กุฏินี้นะครับแต่ พระลูก ผมก็เติบโตจากวัดนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องวัดนี้ผมก็อยู่ประจำนะครับ กินข้าวกินปลาสมัยก่อนกินข้าววัดก็มากินข้าววัดประจำตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออก เห็นไหมพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับวัดก็ปรึกษากันปลูกกุฏิให้หลวงพ่อใหม่แล้วก็ ปลูกบอกก็ถือว่าแบบเรายิ่งเห็นของเก่าแก่ก็ยิ่งอยากดูใช่ไหมยิ่งอยากดูใช่ไหม พระองค์นั้นองค์นี้เก่าแก่อะไรประมาณนี้ยิ่งอยากดูเราก็ มาสืบสาว มาสืบสานแบบของเก่าๆให้พี่น้องได้ชมกันยิ่งพี่น้องแถวนี้นะครับพี่น้องบ้านนี้พี่น้องแถวละแวกนี้ถ้าได้ดูก็ผมก็ มาในอันนี้อันนี้นะกุฏินี้ก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านก็อยู่กุฏินี้นะครับแต่ พระลูก ก็มาถ่ายทำคลิปพี่น้องที่นี่ที่วัดบัวเวียนนะครับวัดบัวเวียนก็คือวัดเยอะนะครับ ก็มะพร้าวหล่นจากต้นนะครับพี่น้อง ก็ ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปเก่ายังอยู่นะครับผมเกิดตั้งแต่สมัยตอนนี้ท่านจากโลกนี้ไปแล้วและหลวงพ่อองค์ใหม่ก็จากโลกนี้ไปอีกนะครับก็ท่านมรณภาพไปแล้วว่างั้นเถอะนะครับพี่น้องสร้างถวายนะครับพี่น้อง ญาติโยมท่านสร้างถวายนะครับ ก็ผมก็ มาในอันนี้อันนี้นะกุฏินี้ก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านก็อยู่กุฏินี้นะครับแต่ พระลูกวัดก็ปรึกษากันปลูกกุฏิให้หลวงพ่อใหม่แล้วก็ ปลูกบอก ก็มาถ่ายทำคลิปพี่น้องที่นี่ที่วัดบัวเวียนนะครับวัดบัวเวียนก็คือวัด เยอะนะครับ ก็มะพร้าวหล่นจากต้นนะครับพี่น้อง ก็ ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิป ผมก็เติบโตจากวัดนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องวัดนี้ผมก็อยู่ประจำนะครับ กินข้าวกินปลาสมัยก่อนกินข้าววัดก็มากินข้าววัดประจำตั้งแต่สมัยหลวงพ่อ ดูของเก่าของแก่ไม่มีรู้ไม่รู้จักอิ่มเอิบไม่รู้จักแบบอืมอืมก็ดูไปได้ตลอดนะครับพี่น้องก็เหมือนพระนั่นแหละครับพี่น้องพระอันไหนอันนี้ก็ผมก็ มาในอันนี้อันนี้นะกุฏินี้ก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ท่านก็อยู่กุฏินี้นะครับแต่ พระลูกต่อๆไปนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องเยอะนะครับ ก็มะพร้าวหล่นจากต้นนะครับพี่น้อง ก็ ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าและคลิป เห็นไหมพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละนะสร้างถวายนะครับพี่น้อง ญาติโยมท่านสร้างถวายนะครับ ครับพี่น้องดูแล้วดูของเก่าแก่แล้วจะไม่เบื่อนะครับดูของเก่าแก่แล้วไม่รู้จักอิ่มเอิบนะครับพี่น้องผมนะเนี่ยผมคือคนอื่นไม่รู้เป็นอย่างผมหรือเปล่าผมก็วัดก็ปรึกษากันปลูกกุฏิให้หลวงพ่อใหม่แล้วก็ ปลูกบอกบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ทีนี้พอหลวงพ่อจากโลกนี้ไป ก็ กุฏิหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่ อยู่กุฏิก็ผมก็ มาในอันนี้